สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยว ผมเพชรพิจิตรนะครับ จะไปส่องพระนะฮะที่บ้านตะนึกนะครับ อำเภอบางระกำนะเป็นตลาดพระบ้านๆเลยนะฮะบรรยากาศบ้านๆเลยนะแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันที่บ้านตะนึกครับ ถึงแล้วนะครับ บรรยากาศตลาดพระบ้านตะนึก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะฮะบ้านนาชักหวาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันบรรยากาศด้านในนะครับ
นั่งอย่างเงี้ย ระวังการตลาดจะชนหงายท้องนะ
แต่เนี่ยมันมาจากชุดเดียวกันนะ
นี่นะฮะ บ้าน
มาบ้านกินหน่อยเนอะ
เดี๋ยว ผมเดินดูก่อนนะครับ